นี่งานแต่งหรืองานคู่
ยังไงงานแต่งมาเยอะขนาดนี้
มา
เยอะ
เยอะกว่านี้
จะให้ ไปไหมล่ะ จะให้ไปดินเนอร์ไหมล่ะ
ไปหรือเปล่า
เออ
นี่เหรอไป
อิตาลีเหรอไป
โอ้
มา
ค่ะ
อ่ะค่ะพูดถึงเครื่องกรองน้ำก่อนตัวใหม่เลยของโคเวเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็นวัตกรรมใหม่ครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีบริการหลังการขายที่ดีมากๆนะครับ ก็แค่
ใช่ค่ะ
ใช้งานง่ายมากแล้วก็แค่กดปุ่มเดียวเลย
ใช่แล้วก็เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นยุคใหม่ที่แบบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะคะ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องมานั่งแบบ ดูตลอดเวลาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราต้องเปลี่ยนไส้กรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ต้องทำความสะอาดยังไงไม่ต้องเพราะว่าเขามีพนักงานบริการชื่อว่าโคดี้นั่นแหละ
ใช่
ไปบริการให้ถึงบ้านทุกๆ2
ใช่ค่ะ
เดือนเลยครับ
ดีไซน์แล้วครับเป็นไงบ้างดีไซน์
ดีไซน์เป็นไงครับ
ดีไซน์คือแบบสวยมากดูแบบเรียบ
น่ารักนะ
<laughs>
เรียบเรียบหรูใช่แต่ว่าแบบดู minimal นะ
ผมว่ามันก็เข้ากับทุกบ้านอะเนาะมีได้
ใช่ค่ะ
ไม่เรียกว่าอะไรไม่เรียกว่าขับตา
เข้ากับทุกสไตล์แล้วก็มีความแบบ
ใช่
minimal
ใช่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเราไม่ต้องใช้ขวดพลาสติก
อ่า
เออนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยดูแลสิ่งแวดล้อมกันครับผม
ใช่ ใช่เลย
เข้ากับบ้านเรือนหอไหมคะ
ดูเข้าไหม
นะ เข้า
ค่ะ
<laughs> ครับ
ต้องแบบไหนเรือนหอของเรามันต้องเหมาะกับดีไซน์แบบไหนรุ่นไหน
แบบนี้แหละ
มินิมอลเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้หมดได้หมดทุกรุ่นเลยที่มีอยู่
จริงๆดีไซน์เนี้ยคือแบบเหมาะกับทุกสไตล์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืมอ่ะบ่าวฝากแล้วกันค่ะกับ
ผัก
สินค้าตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไงดี
ก็ ฝาก Coway ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบมองหา
ครับ
อะไรที่แบบฟังก์ชันครบแล้วก็ดีไซน์สวยเนี่ยก็ลองมาดูกันได้นะคะ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ครับผม
อ่ะไม่งั้นถามถึงเรื่อง
พูดถึงงานคู่วันนี้ค่ะ
อ่ะ
ไม่งั้นถามเรื่องเรือนหอก่อน
ในรอบกี่
เอาก่อน
ในรอบกี่
หลังจากประกาศปุ๊บ นี่คือ
โห
งาน
ครั้งแรกปะ
นี่คือครั้งแรกปะ
ครั้งแรกเลย
ใช่ จำไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกเนาะ
โอ้
ครั้งแรกเนาะ
ตั้งแต่ขอแต่งงาน
ใช่ก็ครั้งแรกครับผม
ก็เนี่ยก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะแต่งงานแล้ว
ก็
จะโชว์อีกไหมจะโชว์อีกไหม
โอ้ยเหรอ
พอแล้ว
อ่า
เมื่อวันศุกร์ยายาก็โชว์
ย่าเขาโชว์เก่งนะ
พอแล้ว
โอ้ย่าก็ถูกเพิ่งถูกของไง
เออ เออ
เออ
เออ
ให้เขาโชว์ไป
ให้เขา
เออ
เราเก็บไว้
วันนี้เห็นแฟนๆ MK มาแบบเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะก็
ครับ
อบอุ่นมากเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับแฟนคลับมานานแล้ว
เอา ไม่ได้เจอป้ายไฟอย่างนี้มานานสักพักแล้วนะ
เออ
เนาะ
อ่ะไปมา
ไปไฟเลยค่ะไปไฟ
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ชาร์จแบต ชาร์จแบตอยู่
แบตหมดเหรอ
ดูได้ไงมาดูแล้วลงทีละแล้วดู
เอาลงเลยเอาลงเลย
เอาลงทีละ
งานคู่ทั้งทีก็เลยมีแบบเพลงพิเศษมาด้วยบนเวทีเมื่อกี้
เพลงพิเศษครับผมก็จริงๆก็เป็นเพลงที่ลูกค้าเขาเลือกมาครับผมแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ร้องครับผม
ไหนคะซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
เพิ่งซ้อมเลย
ซ้อม
ก็เลยจะเหนื่อยนิดนึงแบบอ่ะยังไม่จบเลยเหรอ
เออ
ได้ feel after party ไหมครับแบบนี้
เอ้ย
เอ้ยในงานจะมีร้อง
เมื่อกี้เพิ่งพูดกันในห้องแต่งตัวว่าสรุปแล้วนักร้องที่เราต้องการเนี่ยเขามาไม่ได้ว่าทำยังไงดี
ว่า
อ่
เออ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นเองละเดี๋ยวจะ
า
ก็ร้อง
ขึ้นเองละ
เองไปเลย
ร้องเองไปเลยเพื่อนเราก็เป็นนักร้อง
ก็เนี่ยเดี๋ยวณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาร้องไป
เออ จบแล้วงานไม่ต้องหานักร้อง
จบเลย ไม่ต้องดีลใครละ
เออ
มันต้องเป็นเพลงประมาณไหนคะแบบว่า after party
โอ้โห ก็มีต้องก็มีทง
After party
happy happy แล้วก็สนุกสนุกอะเนาะ ก็คงเป็น อะไรที่งานที่เมืองไทยก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีสีสัน
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะความซึ้งความอะไรเราเก็บไว้ที่ อิตาลีดีกว่า
อิตาลี
ที่นี่ก็จะเป็นงานที่สนุกร่าเริงก็ joy ๆไปชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่เรามีมา
ใจจอยไป เออ
ใช่
อ่ะพูดถึงการเตรียมงานที่อิตาลีหน่อยไปถึงไหนแล้วมัน100%หรือยัง
เนาะ
หาย panic ยัง
หาย panic กันหรือยัง
ยังค่ะมันก็จะมาเป็นลูกๆอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบ
เออ พูด
90% แล้วค่ะ
อืม
ยังเหลืออะไร
ยังเหลืออะไรอีก10%นะคุณ
10% คือเหลือ quotation ของแบบ final ของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็
เพราะว่าเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
เปลี่ยนเรื่อยๆบอกว่าราคาขึ้นเรื่อยๆเลยเราก็เลยแบบต้องตัดออกตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ เออเออเออ
เน้นดอกอะไรคะของที่
อ่า
ของกิมที่
แบบว่าจะต้องเป็นไฮไลท์
คือที่นู่นน่ะมันค่อนข้างเป็น seasonal
อืม
เอาจริงๆนะบ้านเราคือง่ายมาก
อืม
ใช่
บ้านเราคือหาดอกไม้ได้ทุกตลอดเวลาทุกปี
นี่ เขาก็อยาก ได้ดอกไม้ที่ไม่มีในฤดูนั้น
อ่
ในฤดูนั้นมันเป็น
อะไรเงี้ย
า
fall มันหมด spring ไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นดอกไม้ที่แบบเลือกอะมันน้อยมาก
เออ
อันนี้ส่วนใหญ่พี่คิมจะเป็นออกไอเดียไหมครับพี่หมากสนับสนุนหรือว่ายังไงครับ
ออกไอเดียเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่อง detail อย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะเป็นคนออกไอเดียแต่ก็จะถามเขาบ้างค่ะ
ใช่
ตามใจเลยตามใจหมดเลยเนาะ
ใคร
ตามใจ
ตามใจตามใจเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกก็คือ
ใครใครใคร
ผมก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำเขาแบบควบคุมงบให้ด้วย
เออ โอ
อ่า
แล้วก็
้
ซึ่งตอนนี้บานปลาย
ทำให้หมดเลย
เพราะว่าคิมคิดไปก็คิดตังค์ไปด้วยถูกปะ
มาก ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็จะแบบไม่ได้แบบหงุดหงิดอะถ้ามันเกินงบเมื่อไหร่เราก็จะแบบต้องตัดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็
จริงจริงๆใครต้องปาดเหงื่อมากกว่ากันคะระหว่างคนคิดกับคนจ่าย
คนนี้
เราคน
ผมยกให้เขาเลยเพราะว่าเขาคุยมาเยอะครับ
เออ
แล้วจริงๆมีการเสนอไปแล้วงบมีผ่านไหมหรือว่ามีการแบบว่าเบรกหรือว่า
มีเบรกกันไหม
เขาก็เบรกนะแต่ว่า ไม่รู้อะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาสิอะไรอย่างเงี้ยเราอะรู้สึกไม่ดีเอง
เออ เออแล้วเราเอามาเราเอามา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเรา
เราไหม
เออ
ก็ตัดออกคือ
เออ
แค่ไปแต่งคือเนี่ยมันก็เกินฝันแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบสถานที่ก็สวยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้อง
อืม
decorate อะไรมาก
อืม
แค่แบบ อยู่กับ
เออ
เออ
แค่แบบอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แค่คิดว่าแบบเออวันเนี้ยเป็นวันที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารักแค่นั้นเราก็
เออ อืม
happy แล้วค่ะ
ระหว่าง ระหว่างเตรียมงานไปภาพมันชัดขึ้นไหมพี่คิมแบบว่าความ
ชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะตอนนี้ก็ ภาพเริ่มชัด ขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเหลืออีกแค่เดือนกว่าเองค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ความตื่นเต้นมันเริ่มมาหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลย
หายตื่นเต้นได้แล้วมันก็ ใกล้ๆมันก็ต้องสบายใจได้แล้ว
ตื่นเต้นอาจจะหายใจไม่ออกเลย
<laughs> เห็นมาบอกว่าเรามีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ก็มีบ้างนิดหนึ่งค่ะก็มีดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย
ทำสวย
หมากก็ไปด้วย
เขาบอกว่าแค่ขับรถไปส่ง
เออ
อ้าว
เออเขาบอกขับรถไปส่ง
โดน โดนเข้าคอร์สไปด้วยเหรอ
ก็ไปแวะๆบ้างก็แวะๆบ้าง
แบบมีอะไรดีเหรออะไร
เออ
เขาทำอะไรกันเหรอ
ทำบ้างดีทำบ้างดี
เออเออ
เออจริงๆตอนนี้เรายังเลิกหาย panic ยังหรือว่าหายแบบว่ากังวล
มันก็จะมีตื่นกลางดึกบ้างค่ะเป็นบางวัน เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนค่ะเพราะว่า wedding planner เขาหยุด
อ่า
แต่ถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่เราจะเริ่มแบบว่า
ได้คุย
เนาะ
ต้องคุยกับเขา
แล้วแบบเหมือนแบบทุกวันนี้คือแบบโปรแกรมมันว่างนะแต่ทุกวันคือไม่ว่างเลยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆต้องคิดตลอดเลย
มันไม่ว่าง ใช่ค่ะ
เสียมันคือเรื่องของความสมบูรณ์แบบไหมครับว่าแบบกลัวมันจะแบบไม่เป็นอย่างที่เราคิดถูกไหม
อืม ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะตอนนี้สิ่งที่แบบกลัวกลัวแบบ ก็ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
คือมันเหมือนมีคนช่วยแล้วก็มี
บอกแล้วก็บอกแล้ว
wedding planner ที่เขาก็แบบช่วยเราด้วยแหละแต่ว่าเราแค่ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องแค่นั้นค่ะ
อย่างงานเป็นในหรือแบบฉลองตลาดคนของแต่ละคนจะเป็นยังไงได้เตรียมหรือยัง
อืม สละโสดเออ มันจะมันจะวุด
พี่หมากดูพร้อม
มันจะแบบ
พี่หมากพร้อมมาก
เออ ยังไงอะ
ก็เราจัดวันเดียวกันแต่ว่าคนละที่อะค่ะ
เออ
แยกกันวันนั้น
แยกกันไปเลย
แยกกันค่ะ
อืมมันจะแบบ
ยังไงบ้างแต่ละคน
ดูเดือดแค่ไหน
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
ใช่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เรารู้แค่วันว่าวันไหนเราไม่รู้สถานที่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจัดอะไรให้
เออ
ก็คือเพื่อนๆเตรียมให้
เรา ใช่ค่ะ
เซอร์ลุ้นไหมว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้เรา
จะจัดอะไรมา
ลุ้นมาก
ก็กลัวอยู่เนี่ยครับก็
เออ
เพราะว่าเป็นแบบ
กลัวอยู่
หญ้าอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกไหม
เกินความคาดหมาย
เออ
แบอย่างเงี้ย
แบอย่างเงี้ย
เออแม่เออ
เราจะเจออะไร
โอ้ย
แต่ละคน
อ่ะ
ก็คือตัวตึงทั้งคู่
ตัวตึง
เออ
ได้ปรามเขาไว้ก่อนไหมคะ
แต่
เอาเบาเบา
ว่าไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
เขาไม่เขา
ได้เบา
อย่างนั้น
บอกว่า don't say no
โอ้
อ่า
เอาจริง
จริงเหรอ
ใช่ คือต้องทำ
โอ้
ห้าม
แล้วของคิม
เราต้องทำทุกอย่าง
แล้วของคิมอ่ะ
เราก็โอ้
ของคิมก็มี
ย่าบอก
ย่าบอกว่าอะไร
list แบบ list ไม่อันนี้ไม่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็ส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเพื่อนเชื่อไหมอ่ะ
เพื่อนอ่านหรือยังเพื่อนเปิดอ่านหรือยัง
เพื่อนได้อ่านหรือเปล่า
เพื่อนอ่านหรือยัง
ก็มีบ้างแล้วก็แบบตลกที่แบบหลอกถามอ่ะ
เออ
แต่ว่าอีกคนโป๊ะแล้วอ่ะถามเราตรงแต่อีกคนนึงแบบ
เหรอ
โอ้ยชอบเค้กแบบไหนอะ แล้วเราก็แบบไม่ต้องถามเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งถามมาเลยค่ะว่าชอบเค้กไหน
เออเออเลิศ
เออมีขู่กลับไหมคะว่าถ้าแบบเล่นแรงเดี๋ยวงาน
ตลก
งาน
เธอเอาคืนนะ
เธอจะเอาคืน
อะไรอย่างเงี้ย
คิมเชื่อว่านางคิดไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ถามเรื่องหอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่เห็นค่อยลงภาพอัปเดตตอนนี้คือทุกอย่างจะเริ่มสมบูรณ์แบบอย่างหรือยังเป็นโครงขาวๆอยู่
เออ
เอ้ยเริ่มแล้วครับก็อย่างที่เห็นผมก็ลงแซวไปงั้นแหละแต่จริงๆมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือช่างของเราว่าเขาจะทำให้ตรงตามกำหนดนะฮะ
อันนี้คือบอกช่างหรือบอกใคร
กำหนดเมื่อไหร่นะ
บอกช่าง
กำหนดเมื่อไหร่นะ
20เดือนหน้าเนาะ
ใช่
โอ้ย
ต้องเสร็จภายใน20เดือน
ก็เดือนก็
แต่ตอนนี้บ้านยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ
จริงๆตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างเพราะว่าโครงมันมาแล้วเหลือเฟอร์นิเจอร์มายังหรือว่า
แสดงว่า เราตกแต่ง
เหลือไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีพวกงานหินที่ยังไม่ได้แตะอะไร
ทำไมถึงต้องเสร็จภายใน20
ใช่
สิงหา
อ่ะ
ตาม
เลิกงามยามดีหรือ
ยาว
ตามเลิกหรือว่ายังไง
ยังไง
ยังไง
มันมี
มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำที่บ้านก่อนที่เราจะไป
อ่า ที่
ที่อิตาลีครับ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมเล็กๆน้อย
ซึ่งถ้าไม่เสร็จจะบอกช่างว่า
จะบอกช่างว่าไงถ้ามันไม่เสร็จ
ถ้าไม่เสร็จ
ต้องเสร็จแล้ว
ก็บอกพี่ๆตรงนี้แหละฝากไปบอกเขาด้วย
ๆจริงๆมันเหลือในส่วนไหนอ่ะ
ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้าสำคัญมากๆเลยที่เราเป็นห่วงทุกวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ test เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่ได้เลยแอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเร่งนะ
อะไรไม่ได้เลย
นะ
มีคิวปล่อยไฟเมื่อไหร่
ก็คือตอนนี้มันอยู่ในระบบกระบวนการที่เขาต้องไปดำเนินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยครับผม
อ่า
อ๋อ
ก็เราก็ไปเร่งเขามากไม่ได้แล้วก็เกรงใจ นะ
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ 20
20
20
นี้ต้องใช้แล้ว
อ่าแล้วใน part ความดูไอ้ความที่ดีไซน์มันถูกใจเราแค่ไหน
ใช่
โอ้ย
เป็นตามที่เราต้องการเลยมั้ย
โอ้โห
เป็นแบบที่เราต้องการเลย
100% ทุกอย่าง 100% เป็นแบบ
คือแบบงานทุกคนเป๊ะมาก
อย่างนี้เลย
interior ก็เป๊ะมากเราเข้าไปดูแบบเกือบว่าทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่แล้วใช่ ใช่ครับ
ก็มีความคืบหน้าตลอด
ใช่เป็นสิ่งที่เราเส้นแรกอะที่เราวาดไว้มันก็คือเป็นแบบนั้นเป๊ะๆเลย
แล้วก็แบบ
เข้าไปดูทุกอาทิตย์ไปหรือไปเร่ง
ใช่ ทั้งสองอย่างอะครับ
ไปให้กำลังใจช่าง
ให้กำลังใจ
ใช่ไปให้กำลังใจเขา
อย่างแล้วอย่างในบ้านนี่เตรียมห้องไว้ให้ลูกๆไว้อนาคตด้วยไหมคะเตรียมไว้กี่ห้องยังไง
อ่า
มีห้องเดียวค่ะ
เอา
เอ้า
เตรียมไว้ห้องเดียวเตรียม
มีคนเดียวของน้อง
แต่ว่าก็เดียวก่อน
ไว้ห้องเดียว
ใช่
แล้วถ้ามาสองอะ สมมุติแบบเซอร์ไพรส์มา
ไม่น่านะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
เอ้า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จระยะหรอก
ล้อเล่นล้อเล่น ก็มีแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้มีแค่คนเดียวครับ
อ่ะแล้วในมุมของที่เราต้องการมุมโปรดเรามีไหม
ในบ้านน่ะเหรอ
ถูกใจเราไหมอ่ะเออในบ้านอ่ะ
โห มุมของเขาอะเยอะเลย ถูกใจไหม
<laughs> ปฏิเสธไม่ทัน
ตู้เสื้อผ้ายังไงนะคะ
ตู้เสื้อผ้าต้อง
ยังไงนะคะ
หนึ่งห้องหรือสองห้อง
ก็ตู้เสื้อผ้าเป็นตัว
ก็
U ใช่ไหม
ใช
ตั
่
ว ห้องแต่งตัวเป็นตัว U
อ่า
อ่า
ของเขาหมดเลยของผม
โอ้โห
อ๋อ
เป็นตัวติ่งนึงอะติ่งแบบ
ของพี่หมากคือ
เก๊กี่เก๊ของพี่หมาก
ก้อน
เออ
ต้อง
กลางๆก้อน
เป็นของพี่หมาก
แค่แบบติ่งนึงอะ
กลาง
เออ
ของพี่หมาก
นั่นแหละครับ
เยอะแล้ว
โอ้โห
โอ้ ย
เออ
รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
แล้วงบ100%ไหมฮะหรือว่าเกินร้อยไปหน่อยหนึ่งงบสร้างบ้าน
เกินมาเกินมานิดนึงนิดนึง
เกินไม่เยอะถือว่าเป็นอะไรที่รับได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ ได้บานปลาย
สิริรวมประมาณเท่าไหร่คะ50 60 70
550อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
ฮะ
อะไร
ไม่ใช่
อะไร
ไม่แล้วพูดหน้านิ่งมากเลยหมากตกใจ
พูดถึงอะไรอ่ะ
เออประมาณเนาะดีเอาคฤหาสน์บานปลายเราต้องเวอร์เวอร์ไว้สิ
เอาเวอร์
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเขาไปพาดหัวจริงนะเธอ
เอาละ
เออ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราเชื่อมั่นในการทุนงบของเขาแล้วก็เชื่อมั่นในช่างของ
อ่า
คือจริงๆนะบางอย่างอะมันไม่ต้องดูแพงแบบมันไม่ต้องแพงก็ได้เพื่อที่
เรา
เออ
จะให้มันดูแพงคิดว่า
เพราะว่าต่างคนต่างมีบ้านของตัวเองมาก่อนแล้วถูกไหมเราก็เคยทำบ้านกี่หลังแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันรู้ละ
ใช่ เรารู้ว่าอันเนี้ย ไทม์ไลน์ของมันมันจะพังเมื่อไหร่ก็เอาแบบ
อื
basic อะไรอย่างเงี้ย
ม
แสดงว่าคู่เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้ช่างที่แบบว่าไม่บานปลาย
หรือว่า
ใช่โชคดีมากโชคดีมากครับใช่ทีมเก่งมากต้องยอมรับจริงๆ
ใช่โชคดีมากค่ะ
นี่แสดงว่า
แค่เราเร่งแค่นั้นเอง
หลังแต่งงาน
<laughs> ชอบการที่ย้ำตลอด
ให้คิมคุมไป ญชีบ้านไปเลยไหมคะหลังแต่งงานเสร็จ
คิมขอไม่ทำนะคะ
อ๋อ ทำไมคะ
คิมขอลาออก
ทำไมคะ
ทำไมลูก
เหนื่อย
เออ มันเครียดเหรอ
เราดูชอบตัวเลขไม่ใช่เหรอ
คิมตกเลขนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบคำนวณยูโรเป็นไทยเป็นไทยเป็นยูโรอย่างเงี้ย
ก็เครียดแล้ว
เครียดแล้ว
ก็เห็นเราแบบคุมงบงานแต่งคุมงบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่ะทำได้ช่วงเวลาสั้นๆ
โอ
ซึ่งปกติ้มันจะเป็นแบบหน้าที่ของแบบแม่บ้านนะกับการแบบดูแลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว พี่หมากเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ่ะแล้วเราทำอะไร
หลังดูงงนะ
อ่ะคิดไม่ออกคิด
เรา รอกิน
เหรอ
ใช่บ้านใหม่ผมจะทำอาหารบ่อยมากๆเลย
เขาจะลงไปล้างสระเอง
เออ
ใช่ผมจะไปตักใบไม้จะง
ก็เป็นไง
เป็นพยานด้วยนะคะ
มใบไม้
เออ
ตัดหญ้า
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ไม่มีตังค์เหลือจ้างใครแล้วครับ
ต้นไม้อะ ต้นไม้คือแบบวางอย่างนี้เลยนี่สระ
โน้มมาแล้วอ่ะ
นี่ต้นไม้
เออ
ได้บอกว่าจริงเหรอ
มันต้อง
เขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวลงไปกวาดต้นไม้ดอก
สวยงามต้องสวยงาม
เออ
ไอ้ใบไม้เอง
มันต้องร่มรื่นต้องร่มรื่น
ทุกคนก็เป็นพยานด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดู
โอเคครับ
แต่สวย
ตื่นเต้นไหมที่มันจะได้เริ่มคำว่าครอบครัวเป็นจริงๆจังๆด้วยกัน
ครอบครัว
ตื่นเต้นมากก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปเข้าไปดูที่บ้านนะเราก็แบบ
กี่บอสถามที่
นี่มันคือบ้านในฝันของเราจริงๆที่แบบ
ใช่
โอเคพูดอะไร
คือที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันจริงๆสองคนอะไรอย่างเงี้ย
บนเวทีเมื่อกี้ไม่พูดเลย
น้ำตาไหลไหมอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าพี่บอกว่า
ก็มีบ้างนะคะแบบมันก็จะแบบ อุ้ยมันเริ่มเป็นจริงแล้วมันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่ารกเลยอะ
โอ้
ใช่เราสร้างจากศูนย์เลยค่ะแล้วมันก็พอมันขึ้นมาแบบเนี้ยมันแบบ
ใช่
มันชื่นใจมาก
แล้วตอนเข้าไปที่บ้านมองหน้ากันเรารู้สึกไงบ้างเฮ้ยมัน
เดินตัน
จากวันแรกที่เราคบกันมาจน
เห็นคนสวนละนี่
ทำไมรับหลายหน้าที่จังเลยอ่ะ
อ๋อ เดินปุ๊บเห็นนะหน้าคนสวนลอยมาเลย
จ้ะ เห็นมาเห็นผมนี่แหละ
พ่อครัวก็เป็นคนสวนก็ได้
เดินตัดหญ้าแล้ว
คนขับรถ
ใช่ทำทุกอย่าง
ทีมคือเจ้าของบ้าน
จะเป็น
เจ้าของบ้าน
แล้วคิมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมสระ
ขอพัก ขอพัก
ภาพในหัว
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่าอุ้ยมัน
อืม
ทุกคนก็เชียร์เรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นอ่ะเนาะ
ใช่
ค่ะ
นะ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทั้งพี่ๆสื่อด้วยที่แบบว่าอยู่แล้วก็แบบ
ใช่ ครับ
ทำเขาตั้งแต่จีบกัน
อยู่กับเรามาตั้งนานแล้วใช่ตั้งแต่จีบกันเลย
ตั้งแต่จีบกันนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดแล้วก็
ใช่ขอบคุณ
เออ
support เรามาตลอดเลยค่ะแล้วก็รู้สึก
มาก
happy มากแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันมากๆแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกพี่ๆอีกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
ใช่
ปิดท้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าเวทีต่อสืบเนื่องจากเวทีบอกว่าพูดกันทุกคืนพูดกันตลอดพูดว่าอะไรคะ
ที่พูดกันบน
เออ
ก็
เวทีทุกคืน
เอาก็ก่อนนอนเราก็คู่รักคนรักเขาก็ต้องพูดมีคำคำหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเวลาก่อนนอนเราจริงๆเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คืออ่านหนังสือ
ใช่ อ่ะ
ให้ผมอ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนปิดปุ๊บปิดไฟปุ๊บผมก็จะไป หอมแก้มเขาแล้วก็
อืม
คุณนายครับ
พอแล้ว
คุณนายครับ ใช่ครับ แล้วก็นั่นแหละครับ
เออแล้วคิมยังไงคืนลูกยังไงคืนครับ
คิดไหมหอมขึ้นนะ
คืนไหม
นี่ก็หลับใส่
กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
เออโอเค
ขอบคุณค่ะ
ตอนเวอร์
นี่ก็หลับใส่
อยู่
โอเค
ตรงนี้นะหนึ่งสอง ดี
พี่คิมขอแหวนหน่อย
ขอแหวนหน่อยพี่คิม
ขอแหวนอีกแล้ว
เป็นจะมีคอกับคอแหวนน่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไว้ขายใน
เอา ช็อตอีกแล้วนะ
โอเค
อันนั้นงานไม่มีอะไรถ่ายนะอันนั้นก็มีนะ
เออ
พี่หมากก็ชอบซื้อแหวน
Welcome to Star Society.